มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ วันนี้ขออัปเดตงานนะครับที่ อยู่หน้าร้าน อาร์ พี เอ็ม ณตอนนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเข้ามาล้างรถหรือเข้ามา maintenance ตอนนี้จะบอกว่าที่ร้านอาจจะรับงานได้ ไม่อาจจะรับงานไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้งานเต็มมาก ที่อย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้ที่หัวข้อนะครับวันนี้มาอัปเดตงานของหน้าร้าน อาร์ พี เอ็ม ก่อนนะฮะสำหรับวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เป็นวันที่ ฮอตมากๆงานเต็มร้านจริงๆเต็มจนต้องผมต้องแบ่งว่าจะไลฟ์อะไรก่อนดีผมคิดและไลฟ์สดไลฟ์สดพร้อมกันไปเลยนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะสำหรับวันนี้นะครับคันแรกเลยที่หัวข้อก็คือติดฟิล์ม วีคู ที่จริงติดฟิล์ม วีคู เนี่ยอาจจะต้องตอนแรกว่าจะไลฟ์สดทีหลังแต่ว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างเร็วเพราะว่าทีมงานคุณภาพนะครับเพอแป๊บเดียวจะติดเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับสำหรับรถไปดูข้างหลังกันวันนี้คันแรกเลยนะฮะกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู X หก นะฮะ X หก วันนี้นะครับมาทำการติดฟิล์มนะครับกันร้อน วีคู เป็นฟิล์มที่ทำให้ สาวๆนะครับหรือว่าหนุ่มๆที่ดูแลผิวนะครับรักมากเพราะว่าเป็นฟิล์มที่ทำให้ผิวนั้นเราไม่ดำกัน ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยเรื่องของความร้อนเนี่ยใครติดตั้งใครติดฟิล์ม วีคู แล้วอ่ะจะติดใจนะครับแล้วก็ไม่กล้าเปลี่ยนฟิล์มไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลยนะครับเป็นฟิล์มที่บอกว่าเลยว่าใช้แล้วดีแน่นอนนะครับโอเคพามาดูกันสำหรับคันแรกนะครับวันนี้ฟิล์ม วีคู นะครับบานหน้า สี่สิบ รอบคันเป็น X ยี่สิบห้า นะฮะก็จะได้ feeling อย่างนี้แต่ตอนนี้บานหน้ายังไม่ได้ติดนะ อันนี้เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู X หก นะครับเพิ่งออกมาได้ไม่เกินสองวันนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับก็จะมาทำการเคลือบแก้วต่อแต่วันนี้ขอติดฟิล์มก่อนเพราะว่าลูกค้าจะต้องเอาไปใช้งานแล้วนะครับก่อนอื่นเลยเขาติดฟิล์มแถมมาเนี่ยลูกค้าไม่ happy นะครับเพราะว่ามันร้อน อันนี้คือเรื่องจริงนะผมไม่ได้อวยฟิล์มนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดฟิล์มยี่ห้อนี้ไปแล้วเนี่ย ไม่อยากติดยี่ห้ออื่นอีกเลยนะครับหรือว่าถ้าติดยี่ห้ออื่นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาเป็น วีคู อยู่ดีนะครับเพราะงั้นจะเสียเสียตังค์มาทำไมสองรอบนะครับ รอบเดียวแล้วคุ้มนะครับอันนี้คือฟิล์ม วีคู เป็นฟิล์มที่ไม่ต้องโฆษณาเยอะเหมือนรถ Ferrari นะครับไม่ค่อยมีโฆษณาแต่ไงขายดีตลอดเวลานะครับอีกหนึ่งฟิล์มเลยวันนี้ตอนนี้กระบวนการการทำงานเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปให้ดูนะครับข้างหลังนิดนึงนะว่าตอนนี้ทำอะไรแล้วก่อนหน้านี้จะมีฟิล์มเดิมมาเราก็ต้องลอกฟิล์มก่อนนะครับซึ่งอันนี้ลอกอย่างพี่อันนี้ติดยัง อันนี้ติดแล้วอันไหนยังไม่ติดบ้างอันนี้ทำไมใสจัง อันนี้ไม่มีกระจกเลยพี่ บานหน้าบานหน้าบานหน้าลอกแล้วใช่ป่ะ บานหน้าลอกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำความสะอาดป่ะ อ่ายังไม่ทำความสะอาดนะครับก็ยังเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วค่อยติดฟิล์มบานหน้าเป็นสี่สิบรอบคันเป็นยี่สิบห้านะครับซึ่งฟิล์มจะมีความ private ระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าจะมีความมืดระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มืดมากมองจากด้านในมาบอกได้เลยว่าใสนะครับเป็นฟิล์มที่หลายๆคนติดใจนะครับเรื่องของความใสของเขานะฮะแล้วก็เรื่องของความกันร้อนแน่นอน จุดประสงค์แรกของคนที่เขามาติด V-Kool กันหรือว่าหลายๆคนลูกค้าที่เคยใช้ V-Kool ติดกันเนี่ยเรื่องของความร้อนเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์ X หรือซีรีส์ วี เค ก็ตามเห็นผลแน่นอนยังไงก็ดีกว่าฟิล์มที่ติดมากับรถนะครับนะอันนี้เป็นฟิล์มแถมมาอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาติดยี่ห้ออะไรมาผมมองไม่ทันนะครับแต่ตอนนี้ทีมงานมาทั้งหมดสี่คนนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับฟิล์มมา อันนี้เริ่มติดนะครับ อันนี้กำลังติดนะครับ นี่กำลังติดนะฮะ อันนี้เป็นบานข้างนะฮะ อันนี้อันนี้ยังไม่ติดอ่าอันนี้ยังไม่ติดใสๆอย่างนี้ยังไม่ติดผมจะไม่ขอนั่นนะครับ ว่าทำไมคันนี้ บี เอ็ม ถึงต้องมีการขอบอะครับปกติไม่ค่อยเห็น เพราะอะไรครับ อ๋อมันเป็นสักหลาด อ่าเพราะว่าถ้ามีสักหลาดเสร็จถึงเวลาถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดไม่กันไว้เนี่ยเวลาติดฟิล์มมันจะวิ่งเข้า มันจะกลายเป็นฝุ่นไอ้สักหลาดเหล่านี้นะครับไอ้สักหลาดนี้ก็คือข้อดีของเขาของเขาก็คือกันเสียงกันฝุ่น แต่ข้อเสียของเขาก็จะเป็นฝุ่นเวลาติดฟิล์มนะครับเพราะนั้นก็จะต้องกันไว้อันนี้ช่างฟิล์มเขาจะรู้รู้รู้กันดีนะครับอันนี้ติดฟิล์มกันอยู่เป็นฟิล์มคุณภาพนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับฟิล์มที่ไม่ต้องไม่ต้องทำการโฆษณาเยอะบอกต่อกันที่มากกว่านะครับหลายๆคนใครที่เคยใช้แล้วจะบอกได้เลยว่าไม่กล้าใช้ยี่ห้ออื่นหรือไม่อยากใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเพราะว่ามันเห็นผลมันต่างกันจริงๆนะโอเคพาไปดูนะครับกับคันที่สองวันนี้นะครับวันนี้อัปเดตงานที่ให้ให้ให้ดูนะเอาไม่กลับมาหน้าเดิมผมอะ โอเควันนี้งานแรก บี เอ็ม ดับเบิลยู ติดฟิล์ม V-Kool พาไปดูกันอีกหนึ่งงานตามตาม schedule เรานะฮะอ่าคันที่สองวันนี้จะเป็นในส่วนของรถ Harley Davidson ที่เพิ่งรับงานมาเมื่อเช้านะครับมาขัดสี นะครับก่อนหน้านี้จะมีงานเคลือบแก้วอยู่ในห้องนี้ซึ่งเสร็จสิ้นหมดแล้วรอส่งงานอย่างเดียวอันนี้เป็นงานขัดสีนะครับสำหรับ Harley Davidson นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปนะครับ คันนี้นะครับขัดสีนะครับลบรอยนะครับแล้วก็เคลือบคันนี้อาจจะแถมเคลือบไซมอนให้นะเพื่อจะได้อยู่กับลูกค้านานๆแต่ผมบอกได้เลยว่าสีดำอ่ะยังไงต้องทำใจนะครับเรื่องของการเกิดริ้วรอยมันขึ้นง่ายอยู่แล้วแต่ผมสามารถขัดให้มันเงาได้ตลอดเนี่ยแต่ลูกค้าจะดูแลรักษายังไงอันนี้ต้องต้องต้อง ต้องฝึกแล้วกันจะบอกว่าต้องฝึกดูแลกันไปนะครับก็เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะครับในเรื่องของการดูแลรถกันตลอดตลอดไปนะจนกว่าผมจะไม่ได้ทำอาชีพนี้ซึ่งไม่มีทางนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคคันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ในส่วนของงานที่เป็นงานต่อเนื่องสำหรับรถที่ติดสติกเกอร์เปลี่ยนสีมานะฮะติดสติกเกอร์เปลี่ยนสีมารู้ไว้อย่างเลยสำคัญสำคัญมากไม่ว่าจะสติกเกอร์หรือติดฟิล์มใสกันรอยนะครับไม่ว่าจะสติกเกอร์เปลี่ยนสีหรือฟิล์มใสกันรอยงานที่ยังคงต่อเนื่องสำหรับ ร้านที่ติดตั้งคือการลอกออกนะครับร้านเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะนั้นเราจะทำการลอกออกให้ลูกค้าฟรีนะครับเพราะว่าในช่วงลอกออกเนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่าเตรียมผิวด้วยจะต้องขัด คราบสติ๊กเกอร์คราบกาวหรือ maintenance ให้ลูกค้ารถลูกค้ากลับมาเหมือนเดิมเพราะนั้นก่อนติดตั้งผมขัดไปทุกทุกท่านจะทราบดีทุกคันที่ทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีรถเราจะขัดสีให้ลูกค้าซึ่งลูกค้ารถจะได้ใหม่แน่ๆนะครับก่อนติด และติดเสร็จตอนลอกออกก็คงต้องใหม่เหมือนเดิมแต่ในเรื่องของริ้วรอยจากการลอกสีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมีคะแนนให้ใหม่นะครับซึ่งอันนี้คันนี้ลูกค้าสั่งมีคะแนนให้ให้ด้วยนะครับให้ให้เราให้เรามีคะแนนใหม่ด้วยเพราะปกติเราจะแค่เตรียมผิวแล้วก็เคลือบสีให้นะครับแต่คันนี้นะเคยเคลือบแก้วไปกับเรานะครับแล้วก็ติดฟิล์มสติกเกอร์ให้เรากับเราด้วยเราก็เลยมี การบริการหลังการขายคันนี้ติดไปแล้วประมาณสองปีนะฮะสองถึงสามปีซึ่งเป็นเวลาที่ถูกต้องมากนะฮะเพราะว่าจะจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องลอกออกไม่ว่าจะสติกเกอร์ใสหรือฟิล์มฟิล์มสีอย่างนี้อันนี้อันนี้เราแล้วเปลี่ยนสีมานะครับจากสีเดิมเป็นสีเทานะครับตอนนี้กำลังลอกออกอยู่นะครับซึ่งถ้าลอกตามเวลามันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าลอกหลังจากเวลาบางทีมันอาจจะลอกไม่ได้ซึ่งการลอกไม่ได้มีอยู่สองกรณี ที่ทำได้นะครับก็คือหนึ่ง เอ่อ ถ้าลอกไม่ได้นะถ้าลอกไม่ได้นะถ้าลอกไม่ได้อันดับแรกก็คือถ้าสีลอกไม่ได้ก็คือทำสี ทำสีเลยนะครับการที่สองก็คือต้องขูดสีออกคือยากมากบอกให้ก่อนนะครับไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้สองกรณีเนี่ยมีแค่กรณีเดียวถ้าลอกไม่ได้อะถ้าลอกไม่ได้อะมีแค่กรณีเดียวคือต้องทำสีใหม่นะครับแต่เนี่ยคือเวลาชัดเจนดูแลชัดเจนมาลอกตามเวลาที่เราบอกไว้นะครับประมาณสองปีการติดฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีสติ๊กเกอร์เปลี่ยนสีรถก็ตามต้องทำอย่างนี้พาไปดูมาพาไปดูอันนี้พาไปดูหน้าหน้ากล้องเลยจากสีเดิมนะครับเป็นสีเทาอย่างนี้เห็นไหมนี่นี่คือสีเดิมลูกค้ารถลูกค้าแต่สิ่งที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์อันนี้อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์สีจะมีคราบกาวติดเหลืออยู่บ้างแต่สีเดิมข้างล่างคือดีเลยเห็นปะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการพงการพองแล้วลูกค้าก็ค่อนข้างจอดดีนะพยายามจอดในที่ร่มตลอดแต่ว่าส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือฝากระโปรงนะครับแต่ฝากระโปรงลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปเลยนะแล้วก็มาลอกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเวลาลอกมาเนี่ยก็จะต้องดูว่ามันมันมีคราบกาวอยู่เยอะไหมแต่ไม่ต้องซีเรียสเราเป็นผู้ลอกให้อยู่แล้วนะครับพามาดูนะครับเวลาลอกนะครับเห็นไหม อ่า เรา เห็นไหมครับเห็นไหมครับแหม มันก็จะลอกอย่างนี้ ซึ่งฟิล์มข้างล่างมันก็จะไม่ทำให้สีรถอะถลอกออกมานะครับเห็นนะ แล้วไม่มีคราบกาวอยู่ไหมครับถ้าลอกเป็นนะครับถ้าลอกเป็นต้องดึงดึงดึงเสร็จแล้วมันก็จะลอกออกตามปกติเลยเห็นไหม เห็นไหมครับแหมพอดีมากๆนะครับ อันนี้ชิ้นหลังไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นี่ชิ้นหลัง นี่โอเคนะทำให้ดูนะครับนี่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แหมมาแล้วก็มีในส่วนของอีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้ติดฟิล์มใสภายในไปอันนี้ไม่ได้อัปเดตไว้ในงานนะครับก็จะมีการแก้งานเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูมา maintenance นะครับ อ่า นี่ อ่ามาดู นี่ลอกสติกเกอร์นะครับ ถ้าจะให้มันเบาหน่อยพี่ต้องแบ่งเป็นเป็นแบ่งเป็นชิ้นคือฉีกขาดไปเลยก็ได้แต่อย่าเอาติ๊กคัตเตอร์ขีดนะฉีกขาดไปเลยก็ได้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงทีละแนวมันจะได้ลอกง่ายเพราะว่าถ้าดึงทั้งแผ่นมันแรงมันเยอะ อ่า นี่ก็คือการลอกฟิล์มนะครับ ลอกฟิล์มสติกเกอร์นี่ถือว่าพอดีนะเวลาสองปีเกือบลอกยากแล้วนะ อ่า พามาดูแล้วก็มีการ อันนี้พามา service นะครับสำหรับรถที่ติดฟิล์ม ใส่ภายในไปนะครับ อ๋อสวยงาม แก่แล้ว สวยงามสวยงามโอเค <laughs> และนอกจากนะครับ วันนี้เมื่อกี้อัปเดตไปแล้วกี่คันนะ อัปเดตไปแล้วงานทั้งหมดสามสามงานแล้วนะ ก็จะมีในส่วนของรอส่งงานอยู่อีกสองคันนะครับก็เป็นรถที่มาเคลือบแก้วเป็นตัวกราฟีนทั้งทั้งคู่เลยคันแรกก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด คันนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้เอามาไลฟ์สดส่งงานนะเดี๋ยววันพาไปส่งงานข้างนอกดีกว่าหรือว่าถ้าซีรีส์ เอ็กซ์ หก เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมพาไปส่งงานด้านในอันนี้เสร็จแล้วรอส่งงานคันที่หนึ่ง นะครับแล้วก็คันที่สอง Ford Everest ก็รอส่งงานเช่นกันอันนี้อบรอบสองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปตรวจงานกันอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่า วันนี้อย่างที่บอกนะครับ งานของเราแน่นร้านมากๆต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกๆท่านมากนะครับเท่าที่บอกมาเนี่ยคนละคนหมดเลยนะลูกค้าคนละคนหมดเลยนะไม่ลูกค้าคนเดียวนะอันนี้เอเวอเรสต์หนึ่งคันนี้ของคุณชยศนะครับเดี๋ยวจะรับมารับช่วงเย็นเดี๋ยวผมจะรีวิวส่งงานกันอีกหนึ่งทีเดี๋ยวขอส่งงานซีรีส์เจ็ดก่อน นะฮะ แต่ซีรีส์เจ็ดนี้ไม่มารับวันนี้นะเดี๋ยวยังให้ขอกัดจัดงานนิดนึงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับกับรถที่ผมบอกว่ามันมีหลุดนอกตารางมาอันหนึ่งก็คือรถ Mercedes-Benz นะครับ ซี แอล เอ นะครับ ซ่อมแอร์นะครับ ไอ้ร้านนี้มันทำได้ด้วยวะทำได้ครับถ้าลูกค้าต้องการให้เราทำผมบอกนะครับถ้าลูกค้าต้องการให้ผมทำอะไรแล้วผมทำได้ผมจะทำให้นะครับคันนี้ซ่อมแอร์นะครับเดี๋ยวเราส่งช่างนะครับมืออาชีพมาดูเลยช่าง Mercedes-Benz นี่แหละมาดูเลยเพราะว่าถ้าลูกค้าสะดวกที่จะให้เราดูแลเราดูแลให้อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็เป็นรถของน้องต้นนะครับ อืมโอเคนะโอเคสำหรับอัปเดตงานวันนี้นะครับบอกได้เลยว่า ถ้าจะเจอผมก็มาเจอได้นะครับวันนี้คงอยู่ที่ร้านทั้งวันนะครับอาจจะไปทานข้าวข้างนอกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ายังไงก็วันนี้เจอกันทั้งวันแน่นอนวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับขออนุญาตลาไปทำงานกันต่อก่อนใครที่จะเข้ามาล้างรถ วันนี้นะครับต้องขอเอ่อ ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าจะบอกว่าวันนี้งานแน่นจริงๆอย่างที่ให้เห็นนะ ที่บอกนะครับจะมีรอรถส่งอะไรอีกหลายคันเลยนะครับถ้าคันไหนมารับรถก็ยังไงก็เดี๋ยวขยับรถให้นะครับแต่วันนี้จะบอกเลยว่างานในร้านร้านแน่นมากนะครับมีหลายส่วนจริงๆวันนี้มิกกี้เสียรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกคนด้วยวันนี้สวัสดีครับ